ปืนดีครับไม่บังจอด้วย เชื่อได้ไหมวะ เขาบอกนิ่งมากครับเนี่ย
โอ้โห
นิ่งมากครับ
ดีนะไม่ใช่ scope thermal
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตื่นมาก็เจอคอนเทนต์เลยวะ โอ้โห
ชิมให้เลย
โอ้โห แป๊บนึงผมปรับ scope
โอ้ได้อยู่ได้อยู่แรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่
เปิดเทปแล้วผมเปิดเทป
นิ่งนิ่งนิ่งชิบหาย
เฮ้ย
อะไร
เสียงลั่นจัด
บอกเลย เอาไปทิ้ง
สับปืนบอดได้ไหมครับ รู้สึกเหมือนปืนบอดจะดีกว่า
ใส่แม็กโคตรนาน
บอดเหรอ
หลังไหนข้างหลังไหน หลังไหนพี่หลังไหน
มันเกิดมันสปา
เฮ้ยอันนั้นก็อยู่ซัดวะ
เอาจริงเหรอพวกเรา เพิ่มให้แกได้บ้างวะ
ทำประกันไว้ก่อน
อืมทำประกัน
กรรมการเหรอ
ผมก็สนยิงตีนอย่างเดียว
อันนี้คือยิงบอทใช่ปะ
ใช่ยิงบอด หนึ่งแม็กสองตัว
กูเตกูตื่น กูตื่นหมด
กูซูมยันลูกขนอะ
กูเปิดไฟฉายส่องหน้านะไอ้สัตว์
กูด้วยกูเจอ
ข้างล่างเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ไอ้ลูกบอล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  โอ้ยผมดาวดาวดาวอ่า
มาตายตายตาย
สวยตายหนึ่ง ตาย โคตรแย่ในชีวิต ดูทำอะไรเนี่ย อยากเห็นภาพคิวแคมมันเลยว่ะมันโดนแบบนั้นจะเป็นยังไงวะ
ตาย
เฮ้ย save save ปืนผมมาด้วย
ได้โอ้ย
โอ้ลอง
พี่ save ปืนผมมาด้วย
ปืน
กูเหลือจะเชื่อให้กูเซฟ
กูไม่โยนทิ้งตรงนี้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว
พี่ save save ปืนผมกลับมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาขึ้นหิ้งกระบอกเนี้ย เฮ้ยเน็ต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 
ให้กู save ยาแก้ปวดยังรู้สึกดีกว่า
เอ้ย turn พี่ turn set ผมใช้ได้นะผมเซตห้านะ ถ้าคือคือเมื่อกี้ถ้าไม่ใช่เซตห้าผมไปหวันนานแล้ว น้อยไปใส่กันไม่รู้
ใครเห็นก็ว่าตาย
ดูสีเออเมื่อกี้ใครเห็นก็ว่าตาย ไม่แล้ว คนนี้เขาแอบอู้นานแล้วนะเขาไม่จะไม่ขยับจริงๆเหรอ ผมใส่เป็น Easy Donate เหรอ
นี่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 
Easy Donate มัน คือเมื่อกี้มันผิดพลาดตรงที่ว่าผม ผมไม่ไม่อ่าไม่เช็คกระสุนก่อน ได้ทีนึง
เย่เดี๋ยวบัดยัดตลอกนี่
เอาหมูท้าโชว์หน่อยดิหมูท้าใส่เลย
ไปดูตามช่องไหนนะ
มันอยู่สามตัวแล้วมั้งนะข้างในน่ะ มันมีสองเสียงแล้วน่ะ
อยู่ใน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  โดด
นั่นแหละไอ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 อะไร
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟฉาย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 
ไม่หยอกแม่งไอ้เหี้ย
นี่
ไฟฉายไฟฉายหมูทะไฟฉายไฟฉาย
วู
เออตายโอ้
้
มีตัวมีกี่ตัว
เอ
มีมีมีไฟฉาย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 
มันอยู่ไหนกัน
เอเจ เอเจ
อยู่ที่เจนอยู่ที่เจนพี่มาเจนมาเจนมาเจนเอเจเหรอ
เอเจ
นี่เอเจ ระเบิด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  ปืนดีมีคุณภาพนี่
เมื่อกี้ผม
คุณตภาพ
หมอบหมอบมองไข่อย่างเดียวเลยเมื่อกี้
ไข่ นี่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 เพิ่งอู้อู้เพิ่งมาเพิ่งมา
นี่บัฟผมเห็นบัฟผมมาเนี่ย
เฮ้ย
กระสุนห้าวะ
อืม
กระสุนห้าเอเจ
เป็นไงปืนดีใช่ไหม
เป็นดีเป็นดี
ดีก็ก็ก็ได้อยู่ได้อยู่
ปืนดีปืนดี
ได้อยู่แต่แต่อย่าได้บ่อย
ปืนดีปืนดี เดี๋ยวอย่าได้ไว้
เอาพี่ภูวิ่งมาไม่มีห้องเหลืองเหรอ
พี่พี่พี่ใส่ใจปะ
ไม่มีเลยห้องเหลืองก็ไม่มี
เฮ้ยห้องเหลืองดิไปห้องเหลืองต่อดิห้องเหลืองต่อดิ
เสียงหนู หายไปไหนก็ไม่รู้อะ
ทำไมกูต้องมานะวิ่งไปวิ่งมาดูพวกคุณ
เอ้า งูตัวที่สองก็ออกมาแล้วเองครับปัญหา
เออเอาน่ะ อะไรนะ
งูตัวที่สองเลยครับ
ใช่เหรอ โอ้ งูออกว่ะจานงูออกสองตัวว่ะ
ไม่มาปัญหาคืออะไรรู้วะมันเปิด safe แต่มันไม่เอาของออกจาก safe อะ
จริงเหรอ
<laughs> ของใน safe ไม่มีรู้อะไรเลยอะ
อุ้ย
สองตัวสองตัว
ดาวหนึ่งป่ะพี่เมื่อกี้ดาวหนึ่งป่ะ
ดาวหนึ่งเมื่อกี้ดาวหนึ่ง ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ยูซาร์ยิงคันคัน
คันคัน
ดูจอผมอยู่ปะมันอยู่มุมไหนอะมุมซ้ายเหรอ
เออเออ
มันอยู่ในห้องที่คุณยิงเอสเจเลยอยู่ในห้องที่คุณยิงเอสเจเลย
ในห้อง หน้าเซฟหน้า safe ตรงหน้า safe เลย
อ่า
มีระเบิดปะมีระเบิดปะเล่นระเบิดง่ายกว่านะ
มุมเดิมมุมเดิมมุมเดิม
มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีไม่มีไม่มี
ชิบหายละ
ระเบิดหมดระเบิด option หมด option หมด พี่จูนครับพี่จูน พี่อาร์ม
ค่ะ
เปิดไฟฉายมันโง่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 คุณคุณยุเชื่อผมมันโง่
อยากได้แค่ ตัดช็อต เจอของของแดงแล้วก็ให้ของแดง
แต่ยิงคุณได้นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะ
แล้วก็
ของ
ไปเจอ
เข้าเข้าเข้าหน้าเข้า
นะเข้ามานะเข้ามานะเข้ามา
ไหนวะ
น่า น่าจะเป็นที่เน็ตหนูแล้วเนี่ย ทำไมมันดู
ในห้อง
หน่วงหน่วง
ในห้องในห้องขวา
ห้องเหรอ
ผมว่ามันอยู่ในห้องเซฟ
โอ้ยผมไม่เห็นเลยปิดไฟฉายก่อนได้ไหม
เฮ้ยเปิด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 ไปเปิดไป วาง เออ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 ศาสตร์เอาศาสตร์เออ
เหี้ย แม่งกูดูแลมโบ้อยู่ มาเข้าว่ะ
โดนโดนโดน
โดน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 
โดนอีกโดนอีกโดนอีก
โดน
ทำแล้วนะรอบนี้ไปนะมาแล้วหนึ่ง
แป๊บแป๊บกระสุนไม่พอ
อะไร
โอเคโอเคใส่ใส่กระสุนใส่กระสุนใส่กระสุน
ลูกใส่ลูกก่อนลูกหมดลูกหมด อยู่ซ้ายนะอย่าเปิดเข้าไปนะอยู่ซ้ายนะ เฮ้ย search ศพศพเพื่อนเผื่อมี
ไปไป
เอาปะ
ระเบิดไหม
หนึ่งสองไป
เพื่อนเผื่อมีระเบิดไหม ลา
เอ
สวย
อ
ถามจริงกูถามจริง
หมูกระทะตัวล่อนี่หว่า
อ๋อ
โอเค
เดินออกไปไหน
เอาเราวนกันทำไมเรา
แล้วเลย
หมดไหมหมดไหมปิงลงไหมเอ้า
เอ้า
หมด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 
ขอกินก่อนเนาะ ดึงอีพี่ดึง
เมื่อกี้แบบผมไปไงอย่าล่ออย่าล่อเมื่อกี้
เฮ้ยเสียงใครวิ่งมา
ตัวล่อตัวล่อตัวล่อ ไม่มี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 
เหลือแค่บอดแล้ว ปิงลงแล้วปิงลงแล้ว นี่เข็มเขียวปะเนี่ย
เกือบสิ้น
มันเอาปืนเพื่อนเราไปด้วยวะเอาเรื่องจัด
พี่ภูบอกว่าเซฟปืนมาให้ด้วยนะไปชงกาแฟแล้ว
โอ้ยผมซื้อให้สิบกระบอกเลย
อืม ไอ้ครูบอกลูกค้าเข้า
ให้มาใส่ลีกห้าอยู่นะเนี่ย
ใช่เลยฮะ
โดนกูยิงได้ไงวะเนี่ย
ที่เราของตัวผมใช้ของ ไปเอาปืนกระบอก
ทำที่เลยเข้ามา
ปืนไม่ทิ้ง
ตอนนี้ตัดสินใจที่อะไรปะ ไม่ตัวตัวที่ มันหน่วง ใช่ประมาณสิบนาทีแรกหน่วงที่หน่วงมันจะหน่วงมันจะแบบมันไม่ถึงว่าแหลกแต่มันหน่วงมันช้าแบบ
เป็นเท่าไหร่อ่ะเป็นเท่าไหร่
คุณ
ปีหลังเท่าไหร่
อืมอาจจะไม่ได้
ใช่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  ผมคนเลยเนี่ยแล้ว เนี่ยแล้วปีแปด เฮ้ยบอลดีมากอะเนี่ยไปไปสองไปแล้ว เอ้ยมาเช้ามาเช้ามา ผมได้ข่าวเข้าตาเลย ขอขอ ขอไปเลย อยู่หากันไม่กินอยู่หากันไม่กินครับ เฮ้ยไปทาง
โอ้ยเสียงโอย โอ้ยเสียงไม่ไหวแล้วเสียงจะแหบมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณครับผมเนี่ยขอขอจอเปิดไลฟ์ผมนะ
เกมที่นี่มีหมดเสียงนะเทิร์น
เออแต่หนูช่วยทำมาหาเด็ก
แต่ว่า control M control M อย่างเงี้ยแบบ พับจี ได้ไหมไอ้เหี้ยเออเดี๋ยวกูจะแตก
มันมีแบบมีคำต้องห้าม
ขอบคุณครับคุณจอห์นครับ
มีคำต้องห้ามที่ไม่พูด
วี
นี่เรานี่เราเก็บปืนนี้กลับไปจริงๆเหรอวะ
ผมก็บอกไม่นะผมอ่ะเฮ้ย
เฟซบุ๊ก ห้ามพูดเฟซบุ๊กยูทูบ
ตอนแรกคิดว่าผมไปไปในเมมไปไปในเมมไปในเมมไปใน
แค่คุณพูดอยู่เมื่อกี้คุณพูดอยู่
เอาเขาห้ามพูดพี่เขาห้ามพูด
แมปมันดับ
ห้ามพูดเฟซบุ๊กกับยูทูบ
เออไม่ต้องพูด
เอาเต็มปากเต็มคำเต็มปากเต็มคำเลย
จะบ้าดิกู อยากดูแคมไป
ลูกหมดอะ
ออกไป
พูดแบบหลบลิขสิทธิ์ไหม
ซื้อมา
ออกไปกูขายทั้งปืนเลยกูไม่แยกชิ้นส่วนด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ก็ปืนทรมานทรกรรมเหมือนกันน่ะดูทรงแล้ว
สามล้านห้าอยู่นะปืนนี้เอาเรื่องอยู่
อันนี้พี่ภูชงนะ
ไปสองล้านอยู่